แล้วก็ คันนี้นะคะจะมีติดตั้งกล้องรุ่นใหม่ของ c u ด้วยนะคะ จะเป็นตัวนี้ จะเป็นรูปทรงกระบอกเลยนะคะ ทรงที่กำลังฮิตอยู่ตอนนี้เลย ก็จะมีไฟแสดงสถานะอยู่ทางด้านซ้ายนะคะ ตัวนี้ไม่มีหน้าจอนะคะ เวลาเราจะดูภาพเนี่ย มันก็จะมีแอปพลิเคชันของเขา นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูกัน นี่ก็จะเป็นแอปพลิเคชันของเขานะคะ เราสามารถดูภาพเรียลไทม์ได้นะคะ ก็อยู่ด้านบนนะคะ ตัวนี้ความละเอียดภาพเป็น 2K เลยนะคะ อยากถ่ายรูป ภาพนิ่งเรากดเลย Take Photo แค่นี้เอง เป็นการแคปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่ Photo ก็จะมีรูปที่เราแคปไว้นะคะนี่ ตัวหนังสือเห็นชัดนะคะ ทะเบียน มีวันที่เวลาเรียบร้อย จะดาวน์โหลดลงเครื่องก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะคะ จะแชร์ ผ่านไลน์ได้เลยนะคะ ภาพวิดีโอย้อนหลัง ก็จะมีวันที่เวลาบอกไว้นะคะ สมมุติเราดูไฟล์นี้ละกัน นี่ ก็ดูย้อนหลังได้ทันที จะกดเต็มจอก็ได้นะคะ แล้วก็สามารถดาวน์โหลดมาได้เลย แล้วก็แชร์ได้เลย จะมี setting อยู่ตรงนี้นะคะ เราสามารถตั้ง password ได้ จะอัดเสียงไม่อัดเสียงเราตั้งได้ตรงนี้นะคะ watermark ตั้งได้ ความยาววิดีโอเราก็ตั้งได้เหมือนกันนะคะ ตัวเซนเซอร์จะ format card เราก็ทำได้นะคะ format สักทีนึง โอเค ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สอบถามมาได้ที่ทางร้าน Variety นะคะ